ขุดเลาะ ฮ้องอยู่กากกาก อยากออก
ไม่ยาว พี่บิว
บ่ได้อันหนึงก็เอาอันหนึง
พี่บิ
ได้อันหนึงก็เอาอันหนึง
ว
อื้อ อื้อ ตามหน้าตามหลัง
อาปั่นจันหนูมา
อ้าวแล้วตัวเองก็เอาบัตรมาดิ ไปไหนแล้วอ้วน ยังไม่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ไปไหนอ่ะ ไปไหนนะคะ
ไปไหนอะบี ไปไหน
ไปไหนอะเธอ
ไปไหนเอบีไปไหน
เออ